สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆและ FC ที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตนะครับพี่น้องหลังจากที่หายกันไปนานนะครับ ก็ไม่มีเวลา นี้ก็พามาเปลี่ยนเบาะนะพี่น้องครับ นี่คือรูปร่างหน้าตาเบาะเดิมนะครับ ของเจ้า DC 93หมดสภาพครับพี่น้องแตกครับ แตกครับ ซ่อมไม่ได้นะครับ แตกครับ นี่ครับของติดมากับรถครับ ก็พามาเปลี่ยนครับ บางท่านนะครับที่ต้องการจะเปลี่ยนนะครับ ยังรู้ว่าจะเปลี่ยนยังไงนะครับ มาครับผมจะพามาเปลี่ยนครับ มาดูครับ นี่ครับคือเหล็กรางนะครับเหล็กรางขาแปลงครับ อันนี้แท่นเดิมครับ แท่นเดิม แท่นเดิมของกับรถนะครับ อันนี้คือชิ้นส่วนที่แปลงนะครับ เป็นเหล็กอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะใส่กับขารางนะครับ ยึดน็อตอันนี้ตัวนี้นะครับ ก็คือมันจะไม่พอดีนะพี่น้องก็คือเราต้องได้ใช้อีกตัวหนึ่งครับ เพื่อการโยงนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะสั้นนะครับ ขาล่างเรามันจะน็อตมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ มันไม่พอดีนะ เราก็ต้องสร้างเหล็กขึ้นมาอีกครับ สร้างเหล็กขึ้นมานะครับทำให้ดูครับนะครับ ใช้น็อตครับน็อตยึดเลยครับ ไม่ไปไหนนะครับนะครับ อันนี้จะทำตัวอย่างนะครับ ถ่ายคนเดียวนะครับ พี่น้องก็จะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คือรถผมครับทีนี้ก็5ฤดูกาลผ่านนะครับ5ผ่านแล้ว เลือดตาแทบกระเด็นนะครับ แต่ที่จริงนะเบาะนะ มันเริ่มแตกนะครับตั้งแต่ฤดูกาลที่2นะครับ2 3มันก็แตกมาก็ทนใช้มาครับเรื่อยๆครับ ปีนี้ครับไม่ไหวครับเพราะว่า มันจะแตกหลุดออกมาแล้วครับ เลยตัดสินใจเปลี่ยนนะครับเพราะว่า ให้ความสบายนะครับแก่คนขับ เวลาเราขับเองหรือน้องขับนะครับก็ เหนื่อยครับเมื่อยครับ ให้ นั่งสบายๆหน่อยนะครับ สำหรับใครที่มีปัญหาเหมือนผมนะครับที่เบาะแตกผมว่าแตกทุกคันครับ ก็คือแนะนำนะครับ ให้ ใช้เบาะ แต่งนะครับเบาะแต่งเบาะใหม่เลยครับไม่ต้องไปซื้อของเดิมนะครับเพราะว่าซื้อมาก็แตกเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามันเป็นพลาสติก อันนี้ครับ เบาะที่ผมซื้อมาใหม่นะเดี๋ยวผมพาไปดู นี่ก็ สั่งจาก Lazada นะครับนี่ครับ เบาะตัวนี้นะครับ ครับยืดได้นะครับ บูแข็งสปริงแข็งครับ ประมาณนี้ครับก็สวยงามครับพี่น้อง นี่ก็ได้ราคาที่ 2,300 บาทนะครับรวมส่งก็100กว่าบาทก็ตกไปที่ 2,434 นะครับได้มาพร้อมส่วนลดนะครับตกที่ 2,000 คุ้มครับคุ้ม เบาะใหญ่นุ่มครับ มาต่อกันครับ นี่ครับแล้วก็ นี่ครับ ก็จะใส่แบบนี้เลยครับพี่น้อง จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เหล็กก็ใช้หนานิดนึงนะครับเพื่อรองรับน้ำหนัก นะครับรูปร่างหน้าตานะครับ ครับ ได้แล้ว เพื่อจะผ่านมาได้นะครับพี่น้องเพื่อจะผ่านมาได้5 ปีครับ ปีที่6นะครับ เลือดตาแทกประเด็นนะครับพี่น้อง นี่ครับ ก็นี่ครับหน้าหลังนะครับก็จะได้คันนี้ครับแข็งแรงครับแล้วก็จะนำเบาะนะครับ มาวางเลยครับผม จับน็อตครับ เป็นนั้นว่า เสร็จครับ ครับพี่น้องก็ เมื่อกี้ก็ กดหยุดไปนะครับก็ใส่ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับรูปร่างหน้าตา เรียบร้อยครับ ใส่ น็อตอะไรเรียบร้อยครับแข็งแรงครับนี่ครับ ฐานอะไรก็เหมือนเดิมครับ ไม่ได้ไปยุ่งกับมันนะครับ ถ้าอยาก กลับมาเดิมๆก็ได้ครับ ก็ นี่ครับก็นี่ครับลงตัวครับมาดูด้านหลังครับพี่น้อง ครับด้านหลัง ครับ จับน็อตจับอะไรเรียบร้อยครับ ครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับผู้ที่ คิดว่าจะทำยังไงนะครับใส่ยังไงครับ นี่ครับ แข็งแรงครับนั่งสบายครับแน่นอนครับพี่น้อง แนะนำครับ ใส่เบาะแบบนี้ดีกว่าครับ ทำงานทั้งวันทั้งคืนครับเหนื่อยครับ เบาะ โกโดโทโสนี่ครับขว้างทิ้งไปเลยครับมันจะเก็บไว้ อ่ะ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับ กับ เบาะแต่งครับ เบาะแต่ง สวยๆครับ